หลังจากคณะเดินทางผ่านอุปสรรคมามากมาย พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงสายลมที่พัดผ่าน สายลมที่พัดผ่านบัดนี้ไม่ได้นำพาเสียงกรีดร้องของเหล่าอสูร แต่กลับนำพากลิ่นหอมอันบริสุทธิ์ของดอกบัวสวรรค์ และเสียงสวดมนต์อันแผ่วเบาที่ลอยมาตามลม ผืนดินที่เคยแห้งแล้งกลับกลายเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ท้องฟ้าที่เคยมืดครึ้มกลับสว่างไสวไปด้วยแสงสีทองอันอบอุ่น พวกเขาเดินต่อไป แต่ก้าวย่างนั้นแตกต่างจากเดิม มันไม่ได้เต็มไปด้วยความหวาดระแวง แต่เปี่ยมไปด้วยความสงบอย่างประหลาด และแล้วในที่สุดพวกเขาก็ได้เห็น ณสุดขอบฟ้าปรากฏยอดเขาที่สูงตระหง่านเสียดฟ้า มันไม่ได้ดูน่าเกรงขามแบบภูเขาปีศาจ แต่มันคือ เขาคิชฌกูฏภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่อาบย้อมด้วยแสงรัศมีแห่งพุทธานุภาพ บนยอดเขานั้นคือที่หมายปลายทาง วัดเหลยอิน หรือชมพูทวีปที่พวกเขาตามหามาทั้งชีวิต มันคือที่ประทับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระยูไล วินาทีที่ได้เห็น คณะเดินทางทั้งสี่และหนึ่งอาชา ก็หยุดนิ่งราวกับถูกมนต์สะกด หลายปีแห่งการเดินทาง หลายปีแห่งความทุกข์ทรมาน การต่อสู้มากมายที่เดิมพันด้วยชีวิต บัดนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว พระถังซัมจั๋งร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจกลั้นไว้ได้ น้ำตาแห่งความศรัทธาและความตื้นตันใจ อาบสองแก้มของท่าน ตือโป๊ยก่ายและซัวเจ๋ง ทิ้งคราดและพั่วลงกับพื้น คุกเข่าลงร่ำไห้ ราวกับเด็กน้อยที่ได้กลับบ้าน แม้แต่ม้ามังกรขาวก็ยังหลั่งน้ำตาออกมาเป็นสาย มีแต่ซุนหงอคงที่ยืนนิ่ง เขามองภาพวัดเหลยอินที่ลอยอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆสีทอง พญาวานรผู้ไม่เคยค้อมหัวให้สวรรค์ บัดนี้กลับรู้สึกถึงความสงบเย็นที่แผ่ซ่ายเข้ามาในจิตใจเป็นครั้งแรกในชีวิต ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะใด ๆ ที่เขาเคยได้รับ เมื่อพวกเขาเดินทางขึ้นไปถึงหน้าประตูวัดเหลยอิน เหล่าทวยเทพผู้พิทักษ์และพระอรหันต์ต่างออกมายืนต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เชิญท่านผู้แสวงบุญ องค์พระศาสดาทรงรอพวกท่านอยู่ คณะเดินทางก้าวเข้าไปในมหาวิหาร สถานที่แห่งนั้นสว่างไสวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ใช่ด้วยแสงตะวัน แต่ด้วยแสงแห่งปัญญาที่เปล่งออกมาจากเหล่าพระโพธิสัตว์ และพระอรหันต์นับหมื่นองค์ที่นั่งสมาธิอยู่
และณใจกลางสถานที่แห่งนั้น บนบัลลังก์ดอกบัวที่ใหญ่ที่สุด องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระยูไลได้ประทับอยู่อย่างสงบนิ่ง พระพักตร์ของพระองค์เปี่ยมด้วยมหาเมตตาที่แผ่ไปทั่วทั้งสามโลก เพียงแค่ได้เห็นบารมีของพระองค์ ความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดทั้งหมด ก็พลันมลายหายไปจนหมดสิ้น
ถังซัมจั๋ง ศิษย์แห่งเรา
พระสุรเสียงของพระองค์ก้องกังวานและอบอุ่น
การเดินทางของเจ้านั้นยากลำบากยิ่งนัก แต่เจ้าก็ได้พิสูจน์แล้วถึงศรัทธาอันแน่วแน่ ความเพียรพยายามของพวกเจ้าได้บรรลุผลแล้ว
พระถังซัมจั๋งก้มลงกราบแทบพระบาท
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้ามาที่นี่เพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำกลับไปโปรดเหล่าสรรพสัตว์ในแดนบูรพา ที่ยังเวียนว่ายอยู่ในความมืดแห่งอวิชชา ขอพระองค์ได้โปรดประทานแสงธรรมเพื่อชี้ทางสว่างแก่พวกเขาด้วยเถิด
พระยูไลแย้มพระสรวล
ดีมาก พระอานนท์ พระกัสสปะ จงไปนำพระไตรปิฎกสามฉบับอันแท้จริงมามอบให้แก่พวกเขาเถิด
พระอัครสาวกทั้งสองได้นำคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายแสงทองออกมามอบให้แก่คณะเดินทาง มันคือแก่นแท้แห่งปัญญาของจักรวาล ภารกิจที่พวกเขาแบกรับมา บัดนี้ได้สำเร็จลุล่วงแล้ว
บัดนี้พวกเจ้าจงนำพระไตรปิฎกนี้กลับไปยังดินแดนต้าถัง เมื่อภารกิจส่งมอบเสร็จสิ้น จงกลับมาหาเราณที่แห่งนี้เพื่อรับผลแห่งกุศลที่พวกเจ้าได้สร้างมา
ด้วยพุทธานุภาพของพระยูไล คณะเดินทางและพระไตรปิฎกได้ถูกส่งกลับไปยังนครฉางอานแห่งต้าถังในพริบตา องค์จักรพรรดิถังไท่จง เมื่อได้เห็นการกลับมาของพระภิกษุที่พระองค์รอคอยมานานแสนนาน พร้อมด้วยคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ก็ทรงปีติยินดีจนแทบสิ้นสติ มหานครฉางอานจัดงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
พระถังซัมจั๋งได้รับการยกย่องเป็นราชครู
และได้เริ่มแปลพระไตรปิฎกเพื่อเผยแผ่คำสอนไปทั่วทั้งแผ่นดิน และเมื่อภารกิจบนโลกมนุษย์ได้เสร็จสิ้นลงโดยสมบูรณ์ แสงสีทองจากทิศตะวันตกก็ได้สาดส่องลงมาอัญเชิญพวกเขาทั้งห้ากลับไปยังวัดเหลยอินอีกครั้ง ณ เบื้องหน้าพระพักตร์ขององค์พระยูไลและเหล่าทวยเทพ การประกาศผลแห่งกรรมได้เริ่มต้นขึ้น
ถังซัมจั๋ง ศิษย์แห่งเรา ในอดีตชาติ เจ้าคือศิษย์ของเรา แต่พระเจ้าขาดความเคารพในคำสอน จึงถูกส่งให้มาเกิดใหม่ยังโลกมนุษย์ บัดนี้เจ้าได้ผ่านบททดสอบแห่งศรัทธาที่แท้จริง ได้อดทนต่อความยากลำบากทั้งปวง และได้นำพาธรรมะกลับสู่ตะวันออก กุศลของเจ้ายิ่งใหญ่นัก ด้วยเหตุนี้เราขอแต่งตั้งให้เจ้าบรรลุเป็นจันทนกุศลโพธิสัตว์
ร่างของพระถังซัมจั๋งพลันสว่างวาบขึ้น อาภรณ์ที่ขาดกลายเป็นจีวรสีทองศักดิ์สิทธิ์ ร่างกายเนื้อที่เคยอ่อนแอกลับกลายเป็นกายทิพย์ที่เปี่ยมด้วยบารมี
จากนั้นพระยูไลได้หันไปทางตือโป๊ยก่าย
ตือโป๊ยก่าย อดีตแม่ทัพสวรรค์เทียนเผิง เจ้าถูกส่งลงมาเกิด เพราะตัณหาอันมัวเมา ตลอดการเดินทาง กิเลสยังคงรบกวนจิตใจเจ้าอยู่เสมอ แต่ในทุกครั้งที่สำคัญ เจ้าก็ยังเลือกที่จะทำหน้าที่ของตนเอง เจ้าได้เรียนรู้แล้วว่า การปกป้องผู้อื่นนั้นยิ่งใหญ่กว่าการตามใจตนเอง
ตือโป๊ยก่ายยืนก้มหน้าอย่างนอบน้อม ในใจเต็มไปด้วยความละอาย แต่ก็แฝงไว้ด้วยความหวังริบหรี่
แม้จิตของเจ้าจะยังต้องขัดเกลาอีกมาก แต่กุศลที่เจ้าเพียรพยายาม แบกหามสัมภาระ และปกป้องอาจารย์ของเจ้านั้นก็ยิ่งใหญ่นัก
พระยูไลแย้มพระสรวล
เราขอล้างมลทินแห่งอสูรให้แก่เจ้า และคืนสถานะเดิมอันรุ่งโรจน์ให้แก่เจ้า
สิ้นเสียงนั้น ร่างหมูอันอุ้ยอ้ายของโป๊ยก่าย ก็พลันสว่างวาบด้วยแสงสีทอง ไอปีศาจที่เกิดจากกิเลสพลันสลายหายไป เผยให้เห็นร่างอันสง่างามในชุดเกราะเต็มยศของจอมพลเทียนเผิงผู้รูปงาม
เขาเหลือบมองมือมนุษย์ของตัวเอง มองดูเงาสะท้อนที่สง่างาม ด้วยความตื้นตันใจจนน้ำตาไหลพราก ข้ากลับมาแล้ว
เขาก้มลงกราบพระยูไลอย่างสุดซึ้ง บัดนี้การไถ่บาปของเขาได้สมบูรณ์แล้วอย่างแท้จริง
พระยูไลหันพระพักตร์ไปทางซัวเจ๋ง
สัวเจ๋ง อดีตแม่ทัพเปิดม่าน เจ้าได้ชดใช้กรรมด้วยความเพียรอย่างยิ่งยวด เจ้าภักดีต่องานที่ได้รับมอบหมาย คอยประคับประคองอาจารย์และศิษย์พี่อย่างเงียบขรึมและมั่นคงเสมอมา เราขอแต่งตั้งให้เจ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์ร่างทอง
ร่างของสัวเจ๋งส่องสว่างกลายเป็นสีทองคำบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากรูปลักษณ์อสูรที่น่าเกลียดโดยสิ้นเชิง พระองค์มองไปยังม้ามังกรขาว
ลูกมังกร เจ้าได้ไถ่บาปด้วยการยอมลดเกียรติแห่งตน อดทนเป็นพาหนะให้พระถังซัมจั๋งข้ามผ่านขุนเขานับพัน บัดนี้กรรมของเจ้าสิ้นสุดแล้ว เราขอคืนร่างมังกรให้แก่เจ้า และแต่งตั้งให้เจ้าเป็นหนึ่งในมังกรสวรรค์แปดทิศผู้พิทักษ์ธรรม
ร่างของม้าสีขาวพลันระเบิดออกกลายเป็นพญามังกรสีเงินที่สง่างาม บินวนรอบบัลลังก์ด้วยความปิติยินดี และในที่สุด พระยูไลก็ได้หันมามอง ผู้ที่สำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้
ซุนหงอคง เจ้าวานรหินผู้ดื้อรั้น ผู้ถือกำเนิดจากธาตุทั้งห้า เจ้าอาละวาดสวรรค์ สร้างกรรมหนักไว้มากมาย แต่บัดนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าได้เรียนรู้บทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เจ้าได้เรียนรู้ที่จะควบคุมโทสะอันบ้าคลั่ง เจ้าได้เรียนรู้ความภักดี เจ้าได้เรียนรู้ความเมตตา และเจ้าได้เรียนรู้ที่จะใช้พลังอันมหาศาลของเจ้า เพื่อพิทักษ์มิใช่ทำลาย เจ้าปราบปีศาจนับไม่ถ้วน คุ้มครองอาจารย์ของเจ้าจนถึงที่หมาย กุศลของเจ้านั้นสูงส่งยิ่งนัก ด้วยเหตุนี้ เราขอแต่งตั้งให้เจ้าบรรลุเป็น พระโพธิสัตว์แห่งการต่อสู้ผู้ชนะทุกสิ่ง
ขอนอบน้อมแด่พระพุทธองค์ หงอคงเอ่ยออกมาจากใจ เขารู้สึกถึงพลังอันบริสุทธิ์ที่ไหลเวียนเข้ามาในร่าง กายาวชิระของเขาบัดนี้ได้กลายเป็นกายทิพย์แห่งโพธิสัตว์โดยสมบูรณ์ เขาเงยหน้าขึ้นและทูลถามเป็นครั้งสุดท้าย ข้าแต่พระองค์ บัดนี้ข้าได้บรรลุธรรมแล้ว แล้วรัดเกล้าบนศีรษะของข้าจะหลุดออกได้เมื่อใด พระยูไลแย้มพระสรวลอย่างเมตตา
หงอคง เจ้าลองสัมผัสศีรษะของเจ้าดูเถิด
ซุนหงอคงยกมือขึ้นช้าๆ แตะไปบนหน้าผากของตน แต่สิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะพบกลับไม่มีอยู่ นิ้วของเขาสัมผัสเพียงขนสีทองอันอ่อนนุ่ม รัดเกล้าทองคำ พันธนาการที่ควบคุมเขามาตลอดทั้งชีวิต เครื่องมือที่สร้างความเจ็บปวดให้เขามากที่สุด และเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา มันได้สลายหายไปเอง ตั้งแต่เมื่อใดก็ไม่รู้ พญาวานรยืนนิ่งตะลึงงัน เขารู้ในวินาทีนั้นเองว่า พันธนาการนั้นไม่ได้หายไปเพราะฤทธิเดชจากภายนอก แต่มันสลายไปเพราะจิตใจของเขาหลุดพ้นแล้วจากภายใน เขาไม่จำเป็นต้องถูกบังคับอีกต่อไป
เขามองไปที่พระถังซัมจั๋งผู้เป็นอาจารย์ มองไปที่ป๊วยก่าย ซัวเจ๋ง และม้ามังกรผู้เป็นสหายร่วมเดินทาง เขาโค้งคำนับต่อองค์พระยูไลเป็นครั้งแรก ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเคารพจากหัวใจ การเดินทางที่ยาวนานที่สุดได้จบลงแล้ว และชีวิตใหม่ที่แท้จริงก็เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น